สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปสนามบินขึ้นเครื่องนะ ผมก็อยากจะมาเติมกาวกันนิดนึงนะ เพราะตอนนี้ในฝั่งเทคนิคก็ดูค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง Bitcoin Altcoin ก็เริ่มมีการเบรกแนวต้านต่างๆ ขึ้นมากันหลายตัวแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณ Robert คิโยสกิบอกว่าเป้าหมายหรือว่าสถานีต่อไปนะครับของ Bitcoin แถวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญคิดเป็นเงินบาทประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเทคนิคที่เขามองเป้าหมายแถวนั้นเนี่ยเขามองกันโดยใช้อะไรชี้วัดนะครับแล้วก็เทคนิคล่าสุดเรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบไปดูคลิปครับก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะขอหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับและใครอยากเข้าคุยต่อในไลฟ์เป็นแชท Discord Telegram นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับมีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดนะครับแบบเรียลไทม์ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะล่าสุดนะครับเพื่อนในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสาม เมื่อวาน หกสิบสาม เลยเข้าอยู่ในโซนความโลภแล้วนะแล้วก็ last week สี่สิบห้า last month สี่สิบสาม ตอนนี้เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ในโซนเขียวแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณเขียวแรกๆเลยในช่วงหลายอาทิตย์นะครับที่เราไม่ได้เห็นมานานนะแล้วก็ล่าสุด ทางฝั่ง Robert คิโยสกินะครับคนที่เขียนหนังสือนะพ่อรวยสอนลูกหลายๆคนน่าจะเคยอ่านมาเขาบอกว่าเป้าหมายถัดไปสถานีต่อไปของ Bitcoin นะแถวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญถ้าคิดเป็นเงินบาทนะเพื่อนก็แถวประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทนะครับแล้วเขาบอกว่าในฝั่งของทองคำเนี่ยอ่ะเขาบอกทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปแตะแถวประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่งของเงิน fiat ที่เป็น fake money เนี่ยก็จะเจอปัญหาหรือว่าประสบปัญหานะหลังจากนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ที่ น่าสนใจในช่วงนี้เพราะว่าในฝั่ง price ราคาเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาในโซนที่ค่อนข้างเรียกว่า bullish หรือว่าสัญญาณกระทิงเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ในฝั่งของเป้าหมายที่เขาบอกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยผมอยากจะตี target ให้กับเพื่อนดูก่อนนะว่าเขามีการดูจากเทคนิคได้ด้วยนะในในตัวเป้าหมายตรงนี้นะครับถ้าตีจากตัว price ราคาล่างๆเลยนะแถวประมาณร้อยเหรียญเนี่ยแล้วก็ยอดเนี่ย ที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดแถวประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าเนาะแล้วก็ตัว ด้านล่างที่เป็นฐานเนี่ย wave สองเนี่ยแถวประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยที่เราลงไปเจอด้านล่างมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น wave สองแล้วเราจะตีในฝั่งของ extension เนี่ยขึ้นไปก็คือ target wave สามนะครับมันอยู่แถวประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆก็แถวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น แหละนะครับผมคิดว่ากล่องเนี้ยก็น่าจะเป็นกล่องที่ทางคุณ Robert คิโยสกิเนี่ยมองไว้นะครับ target ในลักษณะของ wave สามถ้าตรงนี้เป็นลักษณะของการปรับลงมาเป็นสองแล้วจบแล้วจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเรากำลังเจอกับคลื่น wave สามอยู่แล้วก็คลื่น wave สามเนี่ยจะมีลักษณะของการปรับตัวที่ค่อนข้าง bullish นะครับก็อาจจะมีการย่อเกิดขึ้นบ้างแต่อาจจะย่อไม่ลึกนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปชันๆให้เราเห็นนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันด้วยนะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของทองคำอยากให้เพื่อนดูในฝั่งทองคำกันบ้างเขาบอกว่า จะปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอดูราคาที สามพันเจ็ดร้อย นะว่ามันขึ้นไปไกลไหมนะครับถ้าเราดูจากภาพมันเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยขึ้นไปอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ จากตัวเทคนิคเนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาสนะคือถ้าเกิดปรับจากเนี้ยขึ้นไปไหมทองคำมีโอกาสขึ้นไปอีกประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ x หนึ่งอะนะครับตรงนี้ในฝั่งของภาพมันเนี่ยทองคำก็ขึ้นมาจ่อแล้วนะแต่ตอนนี้ปิดเสาร์อาทิตย์อยู่ใช่ไหมก็อีกเก้าวันเนี่ยจบภาพมันนะครับถ้ายังจ่อแถวโซนนี้เนี่ยแล้วเดือนหน้าจะมีการย่อเล็กๆย่อไม่แรงเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเป็นแท่งเต็มหลังจากนี้ในภาพมันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ผมได้มีการ predict หรือว่า forecast ไว้ในตัว YouTube Member ด้วยนะเพื่อนสามารถเข้าไปตามดูกันได้นะครับอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับมานิดนึงในฝั่งกิจกรรมก่อนนะครับของตัว OKX ตอนนี้มีกิจกรรม Exclusive Event นะครับที่เพื่อนสามารถเข้ามาแจมมารับ reward นะสูงสุด หกหมื่น ยู เอส ดี ที กันได้นะครับกดเข้าร่วม landing page ด้านล่างที่ผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับทำการ register นะครับฝากแล้วก็เข้ามาเทรดตาม condition เงื่อนไขนะครับซึ่งในเลเวลหนึ่งเนี่ยจะได้ contract voucher ที่ สิบ เหรียญ ตรงนี้เพื่อนสามารถนำไปเทรดในตลาดจริงได้เลยนะครับเลเวลสิบสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญนะครับตรงนี้ก็สามารถนำไปเทรดในตลาดจริงนะถ้ามี profit เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถ withdraw ถอนออกมาได้นะครับเป็นเงินจริงๆเลยนะฮะก็เหมือนเป็นเงินฟรีที่เราสามารถเอาไปเทรดก่อนได้นะครับอ่ะคราวนี้อ่ะเรากลับมาในฝั่งเทคนิคกันต่อนะว่าตอนนี้ในฝั่งของทองคำเนี่ยเรา forecast ไว้ประมาณนี้นะฮะในฝั่งดาวโจนส์เป็นไงบ้างภาพมันเนี่ยที่ใกล้จะปิดละนะครับเหมือนลักษณะของการ correction ลงมาถ้าเกิดยังไม่สามารถหลุดประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ลงมาได้เนี่ยก็โอกาสที่จะปรับตัวลงลึกเนี่ยก็ยังมีไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อลึกๆนะครับแถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับเพราะตอนนี้แรงเทขายเนี่ยมาสูงประมาณสองร้อยกว่าจุดเลยนะครับ NASDAQ ก็เป็นลักษณะของการ correction ลงมาเหมือนกันนะครับขายยังเป็นขา correction อยู่แนวรับยังอยู่ไกลเลยนะแล้วก็อาจจะมีแนวรับแถวๆไส้ตรงนี้นะแถวประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆนะครับน้ำมันในภาพมันยังสวยอยู่เลยน้ำมันนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับแต่ผมมีการลด position ด้านบนไปนิดหน่อยเดี๋ยวอาจจะเข้ามาเก็บเก็บใหม่นะฮะเพราะตอนนี้ในฝั่งภาพมันถ้าเกิดปิดแถวโซนนี้ก็จะเป็นการย่อเฉยๆเพื่อที่จะขึ้นต่อได้นะครับเอ่อ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังมอง bullish อยู่นะผมก็ยังงงๆกับตลาดเอ่อรอบนี้นะว่าในฝั่งทรัพย์สินเสี่ยงก็จะขึ้นด้วยในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย ก็จะแข็งด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังแข็งอยู่เลยนะในเดือนที่แล้วเนี่ยแข็งปักเลยนะครับเดือนนี้ย่อมาเบาๆก็ยัง swing swing sideway อยู่ถ้าเกิดดูในฝั่งของภาพ day เนี่ยอาจจะมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะมีการ sideway อยู่ในกรอบเนี้ยระยะเวลาประมาณนึงนะฮะอ่ะในฝั่งทองคำเมื่อกี้เรา forecast ไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันในภาพ day กันบ้างว่าตอนนี้เรามองไงมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเดือดเลยนะในฝั่งทองคำนะครับโอกาสที่จะปรับตัวทะลุ high รอบนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะของ triple top ของเขาเนี่ย test มาหลายรอบละไอ้ไอ้แถวประมาณ สองพันหกสิบสี่ เนี่ย รอบนี้มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ฉีกมาแล้วนะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพ week เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งเลยนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้เขาแบบย่ออีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ แล้วก็ค่อยขึ้นตั้งลำ landing ดีๆ แล้วก็ค่อยเบรกดีๆนะครับอันนั้นก็จะมีแรงในการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูสัญญาณในการเทรดนะก็สามารถไปแจมใน Discord ก็ได้นะครับในฝั่งทองคำและใครที่ยังไม่มีเขาในการเทรดทองคำก็สามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันถือว่าเป็นการ support ในฝั่งลงทุนด้วยนะฮะคราวนี้เราขยับมาดูกันแบบลึกๆของ Bitcoin กันบ้างนะครับเมื่อกี้เราตี target wave สามไกลๆไปแล้วนะครับภาพ week เป็นไงบ้างตอนนี้ ภาพ week เนี่ยถ้าเกิดปิดแถวๆนี้นะอีกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นมาจ่อนะครับ high ก่อนหน้าด้านบนนะครับที่แถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยเพราะว่ามันยังไม่ทำ high ใหม่ถูกไหมดังนั้นเนี่ยแรงในการขึ้นตรงนี้มีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ week หน้าเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามี gap ให้เราเล่นเนี่ยอีก เจ็ด วันนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเบรกเป็นแท่งเต็มต่อเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ไม่ได้มากาวนะแต่มองตามเทคนิคจริงๆนะครับเพราะก่อนอันเนี้ยมันปรับตัวไม่หลุดนะเพื่อนแถวประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็ขึ้นมาเป็นลักษณะของ bullish engulfing ย่อเบาๆ ขึ้นมาเป็นลักษณะของ bullish อีกแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็ย่อ สอง แท่งแล้วก็ขึ้นต่อนะฮะซึ่งเนี้ยค่อนข้างสวยเลยนะครับในในรอบการขึ้นรอบนี้นะครับในภาพ week นะคราวนี้ถ้าเกิดเราไปเจาะในภาพ day เมื่อกี้ภาพมันเราดูไปแล้วว่า target อีกไกลๆเนี่ยมันมันขึ้นไม่ได้ค่อนข้างเยอะภาพ day เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังมองปกติอยู่เลยยังฉีกอยู่เลย เพื่อนๆที่เอ่ออยู่กันใน Discord เนี่ยผมอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยไม่ยังไม่ใช่จังหวะในการที่จะเข้าไป short นะเพราะว่าถ้าเข้าไป short แถวเนี้ยมีโอกาสถ้าเกิดมันมันมันเบรกขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบเจ็บตัวได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรามันระวัง เพราะถ้าเกิดมันจะ drop ลงไปเนี่ยมันจะเป็นขาในการ correction ลงมันควรจะต้องเป็นขา การปรับตัวลงที่เราเคยมีการ forecast กันไปว่าเฮ้ย correction เป็น B แล้วก็ drop ลงไปเป็น C ยาวๆ แต่ตรงนี้ผมลบออกไปเพราะว่าเคสนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะปรับตัวเป็นลักษณะของเคสหนึ่งเนี่ยมีเยอะกว่านะครับซึ่งเคสหนึ่งเนี่ยถ้าลองดูนะเพื่อนผมลองมานั่งดู wave ตรงนี้เนี่ยในการวิ่ง wave สี่ของเขาเนี่ยตรงนี้มันเป็น wave correction ที่ค่อนข้าง bullish เลยมันเป็นลักษณะของการปรับตัวมาเป็นแฟลตนะเพื่อนแต่แฟลตตรงนี้มันเป็นมันไม่ใช่แฟลตปกติมันเป็นลักษณะของเอ่อตัว running flat flat จะมี สาม แบบนะครับจะมี expanded flat ก็คืออ่าถ้าเราลองไปดูย้อนดูนะจะเป็นลักษณะตอนช่วงที่มันปรับตอนนี้นะครับ expanded flat คือจะขึ้นไปล้าง short ด้านบนนะครับแล้วก็ drop ลงมาล้าง long ด้านล่างตรงนี้เป็นลักษณะของ expanded flat แล้วก็มีลักษณะการวิ่งเป็นขึ้นรหัสสามลงมาเป็นสามขึ้นสามแล้วก็ drop ลงมาเป็นห้านะครับสาม สาม ห้า รวมกันเป็นขึ้นรหัสสามนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ expanded flat ที่เราเห็นค่อนข้างชัดเลยนะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในฝั่ง regular flat มันจะออกเป็นลักษณะของการ sideway นะเพื่อนแต่ running flat เนี่ยมันจะวิ่งแล้วก็เขาเรียกว่าทำแลบด้านบนเนี่ยนะครับถ้าตรงนี้จบสามจริงๆเนี่ยลงมาเป็นลักษณะขึ้นรหัสสามขึ้นมาเป็นสามตรงนี้แล้วก็ break high ตรงนี้เบรกขึ้นไปมันแลบเล็กๆนะครับซึ่งแลบไม่เยอะนะแล้วก็การ drop ลงมาตรงนี้มันไม่หลุด low ด้านล่างถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยจะเป็นลักษณะ expanded flat แต่มันไม่หลุดเนี่ยมันเลยกลายเป็นลักษณะของ running flat ที่ขึ้นแรง นะฮะแล้วก็ช่วง wave ชุดแรกของเขาเนี่ย ผมมองว่าเป็นลักษณะของ leading แต่ผมไม่แน่ใจว่า wave ห้าตรงนี้มันจะไปจบตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาดูภาพย่อยๆกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ภาพ day เนี่ยยังไม่มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเลยก็อาจจะต้องไปดูในภาพย่อยสี่ชั่วโมงเป็นไงบ้างแต่ตอนนี้ผมเห็นสี่โมงก็แค่ออกข้างเฉยๆแล้วพร้อมที่จะขึ้นต่อดังนั้นเนี่ยจังหวะในการ short แถวโซนเนี้ยไม่ยังไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าเกิดมันเบรกขึ้นต่อจริงเนี่ยเราอาจจะเจ็บตัวได้หนักๆนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องทำตอนนี้ก็คืออาจจะหาจังหวะในการย่อแล้วก็เร่งเครื่องหรือว่าลักษณะที่เราถือ spot ไว้อยู่แล้วแล้วก็ run ไปเรื่อยๆรวมถึงในฝั่งพอร์ต ดี ซี เอ ด้วยที่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนดูนะครับคราวนี้เรามาดูกันในตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนกันบ้างว่าตอนนี้ มันมีแนวต้านแนวรับตรงไหนที่น่าสนใจนะครับตอนนี้แนวต้านที่กำลังอยู่นะเวลาตอนช่วงนี้คือแถวประมาณ สามหมื่น แล้วก็แบบ test test ตึงๆอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดเขายังสามารถยืนแถวนี้ได้นะครับอีกประมาณสามวันเนี่ยแรงในการขึ้นต่อหรือว่า sweep break trend ตรงนี้เบรกตัวแนวต้านตัว supply zone ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็จะขึ้นไป test ด้านบนนะครับตรงนี้เป็นตัวแนวต้านเก่าที่เขาไม่สามารถ test ได้นะครับมันเป็นเอ่อ แรงเทขายจากก่อนหน้านี้นะครับตอนช่วงปีสองพัน สองสิบสองนั่นเพื่อนตอนช่วง June มากผมจำไม่ผิดนะครับ June เนี่ยมันจะมีแนวต้านตรงนี้อยู่ เห็นไหมที่ test test แล้วก็มีแรงเทขาย drop ลงมา ซึ่งตรงนี้กลายเป็น supply zone ใหม่ อ่า supply zone ก่อนหน้าพูดผิด supply zone ก่อนหน้าที่ยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแกร่งอยู่แล้วรอบก่อนหน้าเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่มีการขายตรงแถวแถวโซนเนี้ยน่าจะมอง supply zone ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยมีการ drop ลงมาแต่ drop มาเนี้ยมันไม่หลุดไงมันเลยมีการเด้งกลับขึ้นมาเล่นโซนบนต่อแล้วก็ขึ้นมาจ่อซึ่งการขึ้นมาจ่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการที่จะมอง bull run เพราะว่าขึ้นมาเพื่อที่จะสะสมพลังเพื่อที่จะเบรกนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแบบทิ้งไส้แล้ว drop ลงมาแรงๆอันนี้น่ากลัวเหมือนกันอาจจะต้องระมัดระวังด้วยในเคสนั้นนะครับแต่กรณีนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ยังไม่เห็นนะยังไม่เกิดนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดจะจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว trend line กันบ้าง ว่าตอนนี้ในฝั่ง trend line เนี่ยเรามองยังไงนะครับก่อนหน้านี้ผมมองว่าไอตัวแนวต้านตรงนี้คิดว่าจะมีการขึ้นไป test ใช่ไหมแล้วก็สวิงลงมาด้านล่างแรงๆนะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่าการปรับตัวสวิงลงมาแรงๆเนี่ยอาจจะยังมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงแล้วก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้แรงในการขึ้นมันค่อนข้างแรงการสวิงหรือว่าการ drop correction ลงมาอาจจะ drop ลงมาได้แถวประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ซึ่งถ้าเกิดเราลองวัดนะเพื่อนจากตัวชุด wave ที่ขึ้นไปตรงนี้ ลองวัดในฝั่งของ retracement นะจากด้านล่างนี้ขึ้นมาเนี้ยผมคิดว่าการที่จะลงมาจบตัว wave เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาแถวประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับเพื่อที่จะจบ wave ชุดนี้แล้วก็ขึ้นต่อนะซึ่งแถวประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันส่วนตัวผมก็รอเก็บของแถวโซนนี้แล้วก็รอเร่งเครื่องแถวโซนนี้เหมือนกันนะในฝั่ง future ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีการแบบสวิงขึ้นไป test แล้วก็ไต่ขึ้นไปสะสมพลังแล้วก็เบรกขึ้นไปสุดท้ายเนี่ยเบรกขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันอ่ะคราวนี้เพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมมาใน Discord เนาะก็สามารถเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็จะมีห้อง Signal ที่จะอัปเดต action การเทรดให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะแปะ pin ไว้ ถึง direction การเทรดตอนนี้ยังโล่งอยู่นะ รอรอรอการเปิด position อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะ pin แล้วก็จะมีในฝั่งของตัว OKX File ที่เพื่อนสามารถเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินได้ด้วยในภาพรวมนะครับ ภาพรวมในการใช้ชีวิตของเรานะ cash flow เงินเดือนนะครับ การกระจาย asset allocation ในตัวทรัพย์สินต่างๆนะครับ แล้วก็ในฝั่งของการเทรดฟิวเจอร์ด้วยที่เรามีการแยกพอร์ตด้านล่างไว้กับเพื่อนๆนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีการแยกพอร์ตไว้ให้นะฮะ แล้วก็มีพารามิเตอร์ต่างๆ ในการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็น leverage นะครับ margin ที่เราจะใช้ size position max position ของพอร์ตที่เราสามารถเทรดได้ เพราะปกติแล้วเนี่ยคนเทรดจะไม่รู้เนาะว่าเราเทรดแล้วมีความเสี่ยงเท่าไหร่ แต่ตัวไฟล์นี้จะช่วยให้มือใหม่นะครับสามารถจำกัดหรือล็อกความเสี่ยงเราได้นะครับ ก็ทำไว้ให้ละเพื่อนๆสามารถมาดาวน์โหลดกันในตัว OKX File ตรงนี้ได้ แล้วก็มีคลิปวิธีการใช้งานที่เพิ่งอัปโหลดไป แล้วก็ในนี้สามารถมาดูย้อนหลังในแต่ละกลยุทธ์ได้ด้วยนะครับ ก็ทำไว้ให้ละนะฮะ ซึ่งเพื่อนทำการ register OKX นะ แล้วก็มากรอกนะครับ ยู ไอ ดี ในห้อง OKX Member ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศแล้วก็สามารถเข้าไปแจมกันได้นะฮะ คราวนี้ในฝั่งของพอร์ตล่าสุดที่ performance ค่อนข้างดีเลย ก็คือในฝั่งของการ ดี ซี เอ ของเรานะครับ ที่ผมทำการเปิดบอท ดี ซี เอ ไว้ สาม ตัวด้วยกันที่อัปเดตให้กับเพื่อนๆ ซึ่งตัวพอร์ตเรามีหลายพอร์ตใช่ไหมที่ทำการกระจายไว้นะครับในแต่ละกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นการถอดการเทรดฟิวเจอร์ การ ดี ซี เอ นะครับ เหรียญเว็บสามก็บวกเหมือนกันตอนนี้นะครับที่เราใส่ไปล่าสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ในฝั่งของการเปิดบอท ดี ซี เอ เนี่ยเราได้มีการเซตไว้เป็นการซื้อซ้ำใช่ไหม ตรงนี้ผมทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ละ ก็คือทำการเซตไว้ตอนช่วงเช้าเที่ยง แล้วก็ตอนช่วงเย็นนะครับ ทุ่มหนึ่งก็เช้าวันเย็นนะถือว่าเป็นระยะเวลาในการกินกินข้าวกินอาหารเช้าวันเย็นแล้วก็ซื้อ bitcoin ไปด้วยนะครับ ที่เราทำการใส่ไว้ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญสำหรับพอร์ตตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็ gain ขึ้นมาละเพื่อนลองดูเนี่ยนะครับ ถ้าดูเปอร์เซ็นต์มันจะ gain ขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ตามตัว price ราคาของตลาดเลยนะครับ ก็ลองไป test ลองไปใช้งานกันดูนะ ก็คิดว่าใน long term เนี่ยมันดีอยู่แล้วในการเก็บสะสมนะครับ ซึ่งในฝั่ง OKX ก็จะมีพวกเครื่องมือพวกนี้ให้เราสามารถนำไปใช้งานกันได้นะครับอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับมาดูกันในฝั่งของเหรียญที่มีการตั้งลำเกิดขึ้นบ้างนะเพื่อนๆผมเห็นหลายตัวเนี่ยอย่างเช่นโซเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาตั้งลำเบรกขึ้นไปละนะครับ แต่ตอนนี้มันก็จะมี supply zone นะเพื่อนที่เอ่อเป็นโซนที่ก่อนหน้านี้มันมันเบรกทะลุมานะครับ ก็คือตอนช่วง crisis ของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ crack ลงมา แล้วก็ทำให้ราคามันไปทำเขาเรียกว่า overbought ด้านล่างนะ oversold ด้านล่างพูดผิดนะครับ ก็คือมีแรงเทขายแบบหนักๆดวงๆเลยแบบขายไม่สนใจราคาขายไหน ราคาไหนขายหมดอะไรเงี้ยนะครับ ช่วงล่างนะอ่ะตรงนี้มันเป็นจุดที่มันมีการเบรกลงมา ซึ่งตรงนี้มันก็ยัง test test ตึงๆอยู่ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้ายืนแถวนี้ landing ได้สักพักแล้วเบรกขึ้นต่อเนี่ย การปรับตัวของโซมันจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าสามารถเบรกโซนนี้ขึ้นไปได้แถวประมาณ สามสิบสอง เหรียญนะที่เป็นโซนเก่าของเขาอะนะครับแถวนี้ก็ตึงๆมาหลายรอบนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน หนึ่งตัวนะ แล้วก็มีอย่างเช่นดอทชิบะที่ผมมอนิเตอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อนิดหน่อย ซึ่งการย่อตรงนี้ รอบนี้ถ้าเกิดเราจะเทรด future นะไม่ควรหลุดนะเพื่อนไม่ควรหลุด low นี้นะครับซึ่งถ้าเราลองวัดความเสี่ยงหรือว่า risk เนี่ย ความเสี่ยง risk อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในฝั่ง Doge นะครับในฝั่งของชิบะอ่าลองดู risk เนี่ยผมวัดไปละเพราะว่าตั้งตั้งตารออยู่นะตั้งตารอนะครับอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงนี้ก็ไม่ควรหลุดนะครับเหลืองนี้ถ้าไม่หลุดตั้งลำดีๆโหมีโอกาสที่จะ sweep กลับขึ้นไปด้านบนได้แล้วก็เบรกนะครับพวกแนวต้านสำคัญต่างๆที่ทำมาเนาะเนี่ยก็จะมีต้านนี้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 นะครับถ้าสามารถเบรกแล้วก็ยืนขึ้นไปได้เนี่ยน่าสนใจมากๆอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมจับตาอยู่ โอ พี เป็นหนึ่งตัวที่ขึ้นมาแล้วก็ ย่อเบาๆเห็นไหมเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นตัวที่น่าสนใจและกลับตัวแล้วก็มี risk ที่ต่ำ เพราะว่าอะไรเพราะเขามีการยก low เกิดขึ้นเห็นไหมยก low ยก low แล้วตรงนี้ก็ยก low อีกนะครับดังนั้นเนี่ย risk ตรงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้ากลับหรือว่าเบรกลงไปด้านล่างเนี่ยก็เป็นจุด stop loss ของเรานะครับแต่ถ้าเกิดถูกทางเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวเป็นลักษณะของ wave สามชุดใหญ่ๆเนี่ยตั้งลำใหม่เนี่ยนะครับมีค่อนข้างเยอะเลยซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงตลาด bull run ตอนช่วงนั้นที่แบบซึมๆใช่ไหมแล้วก็ bull run กลับมาเนี่ยตัวที่ผมได้เข้าไป ถือแล้วก็ทำให้พอร์ตมัน gain ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยก็คือในฝั่งลูน่านะเพื่อนแต่ผมไม่สามารถขายด้านบนได้นะไม่สามารถขายด้านบนได้คือผมก็มองแบบนี้เหมือนกันมองว่าเฮ้ยตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วไม่มีการปรับตัวย่อมาเป็นลักษณะของ wave สองคล้ายๆ Doge คล้ายๆชิบะพวกนั้นเลยแล้วทรงกราฟมันดูค่อนข้างโอเคแล้วเริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นนะเพื่อลองดูเนี่ยเช่น โอ พี เนี่ยถ้าเกิดเริ่มมีการเบรกนี้เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือเราไม่ใช่ short นะ เราต้อง follow buy เข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะเกิดลักษณะของการจบสองแล้วแล้วก็มีการ confirm ใน wave ย่อยแล้วก็จะขึ้นไปเป็นสามชุดใหญ่ นะครับแบบนี้ นะครับอันนี้เป็น case study ที่ผ่านมาแล้วนะแล้วผมก็ทำการใส่ไว้ในฝั่งของเหรียญ wave สามที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนใน YouTube Member ด้วยนะลักษณะทรงกราฟแบบนี้เลยนะครับก็ใส่ไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 อะไรเงี้ยพอมันเกิดการ gain เกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดพอร์ตให้กับเพื่อนดูก็ได้นะครับพอมันถึงการ gain เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะ recover เงินต้นของเราทั้งหมดเลยเพราะว่าบางตัวขึ้นมา สิบเอ็กซ์ อย่างเงี้ยพอร์ตนั้นสมมติมีอยู่สิบตัวก็จะ recover หมดเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นพอร์ตตัวอย่างที่ผมทำไว้เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ก็ใส่ไว้ก็มีอยู่ในเงินทุนนะใส่ไว้ใน พอร์ตเทรดนะก็มีโซเห็นไหมโซใส่ไว้สองร้อย สองร้อย สองร้อยโซ gain ขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแซนอาจจะมีดอดาวนิดนึงนะ อี ที เอช ก็ยังดอดาวอยู่ดอทก็ยังดอดาวนิดนึงนะครับตอนนี้โซ gain ขึ้นมานะตัวเดียวแล้วก็มีแซนเอาบวกนิดนึงสามเหรียญนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราได้มีการแยกไว้สุดหน้าในคลิปนี้นะครับเราก็มาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคนะว่าที่เขามองเป้าหมายว่าแถวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณสี่ล้านบาทเนี่ยเขามีการตี target กันยังไงนะครับก็มาตีกับเพื่อนดูแล้วก็ในฝั่งของคุณ Robert คิโรสกิเนี่ยบอกว่านอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ยทองคำก็ยังปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกด้วยก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันเพื่อที่เห็นกันไงพิมพ์เข้ามาคุยกันนะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market ด้วยวันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ